ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเสหิหรือว่านายหิมาลัยผิวพันธ์ผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงในกรณีนี้นะครับโดยบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้ความยุติธรรมกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะจะไปอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับ ที่มีการโจมตีว่าตนอยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้ว่าใครพูดขอถามว่านายชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยคือก็บอก ก่อนหน้าที่จะคุณชูวิทย์จะมาเล่นงานภูมิใจไทยเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กด่าพลเอกประยุทธ์มาต้องไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
อืม
นะครับแล้วผมเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคือใครจะไป ไปยินดีกับคนที่ด่าเจ้านายตัวเองนะคือคุณหิมาลัยเนี่ยบอกว่าชื่นชมแล้วก็บอกยอมรับนับถือนายพลเอกประยุทธ์มากนะเอาตัวเข้าแลกก็ยังได้เลยเพราะเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไปทำเรื่องแบบนี้นะครับให้กับ
อืม ค่ะ
คุณชูวิทย์นะครับอย่างเรื่องการประสานงานการเข้าพบตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็อธิบายนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับอย่างเช่นวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยตอนนั้นนายชูวิทย์เขามาไลฟ์แล้วก็บอกว่า นายกอยู่ที่ด้านหน้าศูนย์ประชุม สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ จึงขอถามว่าหากรู้เห็นเป็นใจกันจะให้คนมายืนด่านายตัวเองนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยหรือ
อืม
นะครับแล้วก็พูดอีกหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณหิมาลัยผิวพันธ์นะครับผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติในเรื่องนี้ครับ
เบื้องหลังได้ยังไงเลยเพราะมีมีการโจมตีว่าผมเบื้องหลังเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครไปพูดให้รู้สึกกันอย่างนั้นนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ผมถามก่อนนะครับพี่ชูวิทย์เนี่ยพี่ชูวิทย์เนี่ยท่านโพสต์เนี่ยวิจารณ์นายกมาเป็นปีนะ นะหลายเดือนแล้ววิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะครับแล้วก็ ต้องเรียกว่าเสียหายมากนะสิ่งที่วิจารณ์เนี่ยวิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นหาว่าท่านปล่อยคนใกล้ชิดมาเรื่องต่างๆวิจารณ์ไปถึงว่าญาติพี่น้องท่านใดท่านนะครับวิจารณ์มาตลอดเวลานะครับในทางเสียหายตลอดเวลานะครับแต่ว่าท่านนายกท่านใช้วิธีไม่ตอบโต้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่เปิดตัวท่านเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ย ที่ชีวิตมาไร้นะครับทุกคนก็เห็นอยู่ไร้ต่อว่าท่านนายกอยู่ข้างหน้าสามสี่ชั่วโมงอ่ะผมถามว่าถ้าเห็นเป็นใจกันเนี่ยผมให้คนมายืนด่านายผมสามสี่ชั่วโมงอ่ะเป็นไปได้ยังไง นะครับ ต้องต้องฟังด้วยให้ความเป็นธรรมกันด้วย ถ้าผมยังไปเห็นเป็นใจอ่ะกับพี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับ ผมยังชูวิทย์มายืนด่านายอยู่ข้างหน้าสามสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าผมพูดกับเขาพี่วิทย์ได้ผมสั่งพี่วิทย์ได้ผมบอกพี่วิทย์ต้องหยุดดิครับ ถูกไหมครับมันไม่เป็นไม่ได้หรอกครับผมก็เข้ามาทำงาน ผมไม่มาหาศัตรูเลยครับโดยเฉพาะหาศัตรูที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยแล้วก็พี่เนวินอย่างเงี้ยผมเรียนเลยพี่เนวินเนี่ยผมให้ความรักและเคารพมาตลอด นะครับครับรอบเนี่ยผมไม่ไม่ไม่เหิมเกิมคิดชั่วแบบนี้หรอกครับนะครับทำไม่เป็นนะครับคนอย่างผมทำไม่เป็นหรอกนะครับและท่านพีรพันธ์เนี่ยผมพูดเลยนะครับผมทำงานกับท่านมาเนี่ยฮะ ท่านไม่พอใจท่านแสดงออกเลย ท่านไม่มีมาแทงแทงรับหลังไม่มีท่านไม่มีนิสัยนิสัยเดี๋ยวผมบอกเลยว่าใครก็ตามที่ไปพูดกับภูมิใจไทยนะฮะหรือไปใส่ความว่าผมอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังอะไรนะครับ เป็นจินตนาการที่แบบ แบบว่าจินตนาการที่ไร้สาระมากนะครับไอ้ความคิดชั่วๆอย่างเงี้ยมันทำไม่เป็นหรอกครับผมบอกให้เลย นะครับ แล้วไม่มีความจำเป็นต้องทำด้วย นะครับผมถามว่าภูมิใจไทยอยู่ในฐานะของพันธมิตรกับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เป็นพรรคใหญ่ที่ค้ำจุนความมั่นคงรัฐบาลเนี่ย ไอ้ผมมีสติปัญญาพอเลยก็ไม่ไม่ทราบก็ผมก็พยายามโทรหาท่านท่านก็ไม่ได้รับสายนะครับไม่รับสายเราก็ไม่มีโอกาสจะชี้แจงนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่าใครก็ตามที่ทำเรื่องนี้หรือพูดเรื่องนี้นะครับ หนึ่ง เราเนี่ยเป็นเด็ก เราเนี่ยไม่สามารถทะเลาะกับใครได้หรอก นะครับกับพี่ชูวิทย์เราก็ทะเลาะด้วยไม่ได้เราต้องให้เกียรติพี่เขาเพราะสิ่งหลายสิ่งที่พี่ชูวิทย์ทำนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นประโยชน์สังคม ก็ต้องบอกท่านรองนายกครับว่า ไอ้ผมคิดเรื่องเร็วๆไม่เป็นหรอก นะครับ